คุณเคยไหม ทั้งที่คุณไม่ได้ร้องขอ ไม่ได้ทักหา ไม่ได้พยายามยื้อ แต่เขากลับคิดถึงคุณมากขึ้นทุกวัน จนบางครั้งความคิดถึงนั้นกลายเป็นความเจ็บลึกที่เขาอธิบายไม่ได้ ความจริงแล้ว ความคิดถึงที่รุนแรงที่สุด ไม่ได้เกิดจากการพยายามอยู่ต่อ แต่มันเกิดจากการหายไปอย่างถูกวิธี ในชีวิตจริง เราถูกสอนให้รัก ต้องอดทน ต้องพยายาม ต้องอธิบาย และต้องอยู่ให้ได้แม้ใจจะพัง แต่ไม่มีใครสอนว่า บางครั้งการถอยออกมาคือการเคารพตัวเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริง คลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณเล่นเกม ไม่ได้สอนให้ทำร้ายใคร และไม่ได้สอนให้คุณรอให้เขากลับมา แต่มันจะทำให้คุณเข้าใจจิตใจมนุษย์ในมุมที่ลึกกว่าเดิม ว่าทำไมบางคนจากไปเงียบๆ แต่กลับถูกคิดถึงไม่รู้จบ และทำไมบางคนพยายามแทบตาย แต่กลับถูกลืมง่ายดาย ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ให้มาก รอมาก และเจ็บเงียบๆ คลิปนี้อาจทำให้คุณมองความรัก ความผูกพัน และคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นกว่าที่เคยเป็น ข้อที่ หนึ่ง คือการหายไปอย่างมีคุณค่า และนี่คือจุดเริ่มต้นของความคิดถึงที่รุนแรงที่สุดในจิตใจมนุษย์ เพราะความคิดถึงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการอยู่ใกล้ แต่มันเกิดจากการขาดหายของสิ่งที่เคยมีความหมายอย่างลึกซึ้ง คนจำนวนมากไม่เข้าใจจิตวิทยาข้อนี้ พวกเขาเชื่อว่าถ้ารักก็ต้องอยู่ ต้องพยายาม ต้องอธิบาย ต้องยื้อ ต้องแสดงให้เห็นว่าเราดีแค่ไหน แต่ความจริงคือสมองมนุษย์ไม่ได้ผูกพันกับสิ่งที่เข้าถึงได้ตลอดเวลา สมองจะให้ค่ากับสิ่งที่เคยสำคัญ แต่ไม่อาจควบคุมได้อีก เมื่อคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ว่าจะในสถานะใดก็ตาม ไม่ว่าเขาจะให้ค่าคุณหรือไม่ สมองเขาจะเรียนรู้ทันทีว่าการมีคุณอยู่เป็นเรื่องปกติ และเมื่อสิ่งใดกลายเป็นเรื่องปกติ สิ่งนั้นจะไม่ถูกคิดถึงอย่างจริงจัง ความผิดพลาดของหลายคนคือการกลัวการหายไป พวกเขากลัวว่าอีกฝ่ายจะลืม กลัวว่าจะถูกแทนที่ กลัวว่าจะไม่ถูกรักอีก จึงเลือกยึดติด เลือกทัก เลือกรอ เลือกอดทนในจุดที่ตัวเองเริ่มไม่มีตัวตน และยิ่งทำเช่นนั้น คุณค่าของคุณในสายตาเขาจะยิ่งลดลงโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะสมองมนุษย์จะตีความการอยู่ต่อของคุณว่า เขายังอยู่ได้โดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อไม่ต้องพยายามก็ไม่ต้องรักษา การหายไปอย่างมีคุณค่าไม่ใช่การเงียบเพื่อเรียกร้องความสนใจ ไม่ใช่การงอน ไม่ใช่การเล่นเกมจิตวิทยา แต่มันคือการถอยออกมาเมื่อคุณรู้ว่าคุณเริ่มให้มากเกินไปจนลืมให้กับตัวเอง การหายไปที่ทรงพลัง คือการหายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยของความอ่อนแอ คุณไม่ต้องอธิบายว่าคุณเจ็บแค่ไหน คุณไม่ต้องบอกว่าคุณเสียใจเพียงใด คุณเพียงแค่หยุดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณอีกต่อไป และนั่นคือสิ่งที่กระแทกใจอีกฝ่ายแรงที่สุด เพราะมนุษย์ไม่ได้เสียใจในสิ่งที่เขาทำ แต่จะเสียใจเมื่อผลลัพธ์ของการกระทำนั้น ย้อนกลับมาทำให้เขาสูญเสีย เมื่อคุณหายไปอย่างสงบ มั่นคง และไม่โวยวาย สมองของเขาจะเริ่มเข้าสู่ภาวะตั้งคำถามโดยอัตโนมัติ เขาจะเริ่มทบทวนช่วงเวลาที่เคยมีคุณ เขาจะเริ่มเปรียบเทียบความเงียบในปัจจุบันกับความอบอุ่นในอดีต และความแตกต่างนั้นเองที่จะค่อยๆ กัดกินใจเขา ความเงียบของคุณจะดังขึ้นทุกวัน เพราะมันไม่ใช่ความเงียบของคนแพ้ แต่มันคือความเงียบของคนที่เลือกตัวเอง และมนุษย์มักจะโหยหาคนที่เลือกตัวเอง มากกว่าคนที่ยอมเสียตัวเองเพื่อใครสักคน เมื่อคุณหายไปพร้อมกับการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ดูมั่นคงมากขึ้น โดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องประชด สมองของเขาจะเริ่มเชื่อมโยงว่า การจากไปของคุณไม่ได้ทำให้คุณพัง แต่กลับทำให้คุณแข็งแรง และนี่คือจุดที่ความรู้สึกผิด ความเสียดาย และความคิดถึงจะเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะเขาจะเริ่มตระหนักว่าคนที่เขาเคยมีอำนาจเหนือกลับไม่ต้องการเขาอีกต่อไป สิ่งนี้กระทบอีโก้และความมั่นใจในระดับลึกโดยที่เขาอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เขาจะเริ่มคิดถึงคุณในช่วงเวลาที่อ่อนแอ ในคืนที่เงียบ ในวันที่เขาต้องการใครสักคน เพราะในอดีตคุณคือพื้นที่ปลอดภัย คือคนที่รับฟัง คือคนที่อยู่ตรงนั้นโดยไม่ตั้งเงื่อนไข แต่วันนี้พื้นที่นั้นว่างเปล่า และความว่างเปล่าทางอารมณ์คือสิ่งที่มนุษย์ทนได้ยากที่สุด การหายไปของคุณจะกลายเป็นกระจกสะท้อนให้เขาเห็นว่า เขาเคยได้รับสิ่งที่มีคุณค่าแค่ไหนโดยไม่รู้ตัว และเมื่อรู้ตัวมันก็มักจะสายเกินไป สิ่งสำคัญที่สุดของข้อแรกนี้คือ คุณต้องหายไปเพราะคุณเคารพตัวเอง ไม่ใช่เพราะหวังว่าเขาจะวิ่งตาม ถ้าคุณหายไปด้วยความหวัง ความเจ็บปวดจะยังอยู่กับคุณ แต่ถ้าคุณหายไปด้วยความเข้าใจ คุณจะกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง และไม่ว่าเขาจะคิดถึงคุณหรือไม่ คุณก็จะไม่หลงเหลืออยู่ในจุดที่ต้องร้องขอความรักจากใครอีกต่อไป และนั่นแหละคือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเขาถึงจะคิดถึงคุณจนใจแทบสลาย เพราะคุณไม่ได้หายไปจากชีวิตเขาอย่างคนธรรมดา แต่คุณหายไปในฐานะคนที่เขาเคยมั่นใจว่าจะไม่มีวันไปไหน ข้อที่ สอง คือการไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว และไม่พยายามทำให้เขาเข้าใจคุณอีกต่อไป เพราะสิ่งที่ทำให้มนุษย์คิดถึงใครสักคนอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่คำอธิบาย แต่คือช่องว่างในใจที่เขาต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง คนจำนวนมากติดกับดักความคิดว่า ถ้าเราอธิบายดีพอ อีกฝ่ายจะเข้าใจ ถ้าเราพูดให้หมด เขาจะเห็นคุณค่า แต่ในความเป็นจริง สมองมนุษย์ไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งที่ถูกยัดเยียดให้เข้าใจ มันให้คุณค่ากับสิ่งที่ต้องคิด ต้องตีความ และต้องทบทวนซ้ำๆด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่คุณอธิบายความรู้สึก คุณกำลังทำให้เขาสบายใจมากขึ้น ไม่ใช่คิดถึงคุณมากขึ้น เพราะเขาไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องตั้งคำถาม และไม่ต้องแบกรับความไม่แน่ใจใด ๆ การหยุดอธิบายจึงไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือการคืนความรับผิดชอบทางอารมณ์ให้กับอีกฝ่าย เมื่อคุณเลิกอธิบาย เลิกแก้ตัว เลิกพยายามทำให้เขาเข้าใจว่าคุณเจ็บแค่ไหน สมองเขาจะเริ่มทำงานในโหมดที่ไม่คุ้นเคย เขาจะเริ่มย้อนกลับไปคิดเองว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกอย่างไร เขาอาจจะเริ่มนึกถึงประโยคที่คุณไม่เคยพูดออกมา ท่าทีที่คุณเงียบไป น้ำเสียงที่เปลี่ยนไป และรายละเอียดเล็กๆ ที่เขาเคยมองข้าม เพราะเมื่อไม่มีคำอธิบาย สมองจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง และเรื่องราวเหล่านั้นมักจะทรมานกว่าความจริงเสมอ คนเรามักเจ็บปวดกับสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ มากกว่าสิ่งที่รู้แน่ชัด การอธิบายทำให้อีกฝ่ายรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้ แต่การไม่อธิบายทำให้เขารู้สึกสูญเสียการควบคุม และมนุษย์จะคิดถึงสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสูญเสียอำนาจมากเป็นพิเศษ หลายคนกลัวว่าถ้าไม่อธิบาย อีกฝ่ายจะเข้าใจผิด แต่ความจริงคือคนที่อยากเข้าใจคุณจริง ๆ จะพยายามหาคำตอบเองโดยไม่ต้องให้คุณพูด และคนที่ไม่เคยตั้งใจเข้าใจ ต่อให้คุณอธิบายเป็นพันครั้ง เขาก็จะเลือกฟังในแบบที่เข้าข้างตัวเองอยู่ดี การหยุดอธิบายจึงเป็นการคัดกรองโดยธรรมชาติ ว่าใครคือคนที่ให้ค่าคุณ และใครคือคนที่เคยชินกับการได้รับ โดยไม่ต้องรับผิดชอบ เมื่อคุณไม่อธิบาย คุณกำลังบอกกับตัวเองอย่างเงียบๆว่า คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความรู้สึกของคุณให้ใครเชื่อ ความรู้สึกของคุณมีค่าในตัวมันเอง และการที่อีกฝ่ายไม่เข้าใจ ไม่ได้แปลว่าคุณสื่อสารไม่ดี แต่มันอาจแปลว่าเขาไม่พร้อมจะรับฟังตั้งแต่แรก สมองของเขาจะเริ่มคิดถึงคุณในช่วงเวลาที่เงียบที่สุด เพราะไม่มีคำอธิบายมาปิดช่องว่าง เขาจะย้อนคิดซ้ำๆว่า คุณจากไปเพราะอะไร คุณโกรธ คุณน้อยใจ หรือคุณแค่ไม่ต้องการเขาอีกต่อไป และความไม่แน่ใจนี้เองที่จะทำให้คุณติดอยู่ในหัวเขานานกว่าคำพูดใด ๆ การไม่อธิบายยังเป็นการทำลายภาพเดิมที่เขาเคยมีต่อคุณ ถ้าในอดีตคุณคือคนที่อธิบายทุกอย่าง ใจเย็นและพยายามเข้าใจเขาเสมอ การเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆจะกระแทกใจเขาอย่างรุนแรง เพราะสมองมนุษย์ไวต่อความเปลี่ยนแปลงมากกว่าความคงที่ เขาจะเริ่มสงสัยว่าคุณเปลี่ยนไปเพราะอะไร และการสงสัยคือจุดเริ่มต้นของความคิดถึง การไม่อธิบายยังทำให้คุณหยุดวนอยู่ในวงจรเดิมของความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล คุณไม่ต้องแบกภาระทางอารมณ์แทนเขาอีกต่อไป คุณไม่ต้องเป็นฝ่ายเข้าใจอยู่คนเดียว และเมื่อคุณหยุดทำสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอด อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกถึงการขาดหายไปของบทบาทนั้นในชีวิตเขา บทบาทของคนที่คอยอธิบาย คอยประคอง คอยทำให้ทุกอย่างราบรื่น และเมื่อบทบาทนั้นหายไป เขาจะรู้สึกถึงความไม่สมบูรณ์โดยที่เขาไม่สามารถระบุได้ว่าขาดอะไร แต่ใจจะรู้ว่ามีบางอย่างหายไป การหยุดอธิบายไม่ได้ทำให้คุณดูใจร้าย แต่มันทำให้คุณดูมีขอบเขต และมนุษย์จะเคารพและคิดถึงคนที่มีขอบเขต มากกว่าคนที่ยอมลดตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เพราะลึกๆแล้ว สมองมนุษย์รู้ดีว่า คนที่ไม่ต้องอธิบาย คือคนที่มั่นคงในตัวเอง และคนแบบนั้นมักเป็นคนที่จากไปแล้วไม่กลับมาเหมือนเดิม และเมื่อเขาเริ่มตระหนักถึงสิ่งนี้ ความคิดถึงจะไม่ใช่แค่ความโหยหา แต่จะกลายเป็นความกลัวว่าจะสูญเสียคุณไปตลอดกาล และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม การไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว และไม่พยายามทำให้เขาเข้าใจคุณอีกต่อไป ถึงทำให้เขาคิดถึงคุณหนักหนากว่าคำพูดใด ๆ ที่คุณเคยเอ่ยออกมา
ข้อที่ สาม คือการหยุดเป็นที่พักทางอารมณ์ให้เขา และนี่คือการตัดสายใหญ่ที่ทำให้เขาคิดถึงคุณอย่างทรมานที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย มนุษย์ไม่ได้ผูกพันกันเพราะความรักเพียงอย่างเดียว แต่ผูกพันกันเพราะความเคยชินทางอารมณ์ เขาอาจไม่ได้รักคุณมากที่สุด แต่เขาเคยใช้คุณมากที่สุด ใช้คุณเป็นที่ระบาย ใช้คุณเป็นคนรับฟัง ใช้คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาโดยไม่ตัดสิน และใช้คุณเป็นที่พักใจยามเขาอ่อนแอ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะสมองมนุษย์จะผูกความรู้สึกปลอดภัยเข้ากับคนที่ทำหน้าที่นี้ซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัว และเมื่อคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ เขาจะไม่เห็นคุณค่า แต่เมื่อคุณหยุดบทบาทนี้ลงอย่างเงียบๆ ความว่างเปล่าทางอารมณ์จะเริ่มปรากฏทันที หลายคนเข้าใจผิดว่า การเป็นคนดี เป็นคนรับฟัง เป็นคนเข้าใจ คือหนทางสู่ความรักที่มั่นคง แต่ในความเป็นจริง ถ้าความสัมพันธ์ไม่สมดุล การเป็นที่พักทางอารมณ์จะค่อยๆ กลืนตัวตนของคุณไปจนหมด คุณจะกลายเป็นฟังก์ชันหนึ่งในชีวิตเขา ไม่ใช่คนที่เขากลัวจะสูญเสีย และฟังก์ชันใดที่ทำงานได้ตลอดเวลา ฟังก์ชันนั้นจะไม่ถูกคิดถึง จนกว่าจะพัง เมื่อคุณหยุดรับฟัง หยุดปลอบ หยุดอยู่เป็นที่พึ่งในวันที่เขาอ่อนแอ สมองเขาจะเริ่มรู้สึกถึงความไม่เสถียรทางอารมณ์ เขาอาจยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ หัวเราะได้ ทำงานได้ แต่ในช่วงเวลาที่เขาเคยหันมาหาคุณโดยอัตโนมัติ กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และสมองมนุษย์เกลียดช่องว่างแบบนี้มากกว่าสิ่งใด เพราะมันทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวอย่างเฉียบพลัน เขาจะเริ่มคิดถึงคุณไม่ใช่ในวันที่มีความสุข แต่ในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด เพราะในอดีต คุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหน ก็ยังมีใครสักคนอยู่ข้างๆ และเมื่อคนแบบนั้นหายไป ความทรงจำจะย้อนกลับมาอย่างไม่ขออนุญาต คนจำนวนมากพลาดตรงที่ยังคงทำหน้าที่เดิม แม้ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป
พวกเขายังรับฟัง ยังให้คำปรึกษา ยังเป็นคนดีในชีวิตของอีกฝ่าย แม้จะไม่ได้รับสถานะ ไม่ได้รับความชัดเจน และไม่ถูกรักษาอย่างที่ควรจะเป็น และยิ่งคุณทำหน้าที่นี้ต่อไปนานเท่าไหร่ เขาจะยิ่งมั่นใจว่าคุณจะไม่ไปไหน และเมื่อมั่นใจแล้ว ความคิดถึงจะไม่มีวันเกิด การหยุดเป็นที่พักทางอารมณ์ไม่ใช่การใจร้าย แต่คือการคืนความรับผิดชอบทางอารมณ์ให้เขา คุณไม่จำเป็นต้องแบกรับความรู้สึกของใครที่ไม่เลือกคุณอย่างเต็มใจ เมื่อคุณหยุด สมองเขาจะเริ่มค้นหาคนอื่นเพื่อทดแทน แต่เขาจะพบว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจโดยไม่เรียกร้อง และไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่โดยไม่ตั้งเงื่อนไข และการเปรียบเทียบนี้เองที่จะทำให้เขาคิดถึงคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจะเริ่มนึกถึงวิธีที่คุณฟังเขา น้ำเสียงของคุณในวันที่เขาท้อ วิธีที่คุณไม่พยายามแก้ปัญหา แต่เลือกจะอยู่ตรงนั้น และรายละเอียดเล็กๆ เหล่านี้จะกลับมาหลอกหลอนในวันที่เขาต้องการใครสักคนจริง ๆ เพราะความผูกพันทางอารมณ์ฝังลึกกว่าความสัมพันธ์ทางสถานะมากนัก การหยุดเป็นที่พักทางอารมณ์ยังทำให้ภาพลักษณ์ของคุณเปลี่ยนไปในสายตาเขา จากคนที่พร้อมจะอยู่เสมอ กลายเป็นคนที่มีขอบเขต และคนที่มีขอบเขต คือคนที่สมองมนุษย์ให้คุณค่าโดยอัตโนมัติ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าการเข้าถึงคุณไม่ง่ายอีกต่อไป และเมื่อสิ่งใดเข้าถึงได้ยาก สิ่งนั้นจะถูกคิดถึงมากขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม คุณอาจรู้สึกผิดในช่วงแรก รู้สึกเหมือนทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ความจริงคือ คุณแค่หยุดทิ้งตัวเองไว้ในความสัมพันธ์ที่ไม่เห็นคุณค่า เมื่อคุณเลือกตัวเอง คุณจะหยุดรู้สึกว่างเปล่า และในขณะเดียวกัน ความว่างเปล่านั้นจะย้ายไปอยู่ในใจเขาแทน และมนุษย์มักจะคิดถึงคนที่ทำให้เขารู้สึกบ้าน มากกว่าคนที่ทำให้เขาตื่นเต้น เพราะบ้านคือที่ที่ใจพักได้ และเมื่อบ้านหลังนั้นไม่เปิดไฟรออีกต่อไป เขาจะเริ่มหลงทางทางอารมณ์อย่างช้าๆและเงียบงัน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีดราม่า แต่เป็นความคิดถึงที่ค่อยๆสะสมจนหนักอึ้งในใจ และนั่นคือพลังของการหยุดเป็นที่พักทางอารมณ์อย่างแท้จริง คุณไม่ได้ทำให้เขาคิดถึงคุณด้วยการพยายาม แต่คุณทำให้เขาคิดถึงคุณด้วยการหยุดทำในสิ่งที่เขาเคยพึ่งพามากที่สุด และเมื่อเขาตระหนักว่าคนที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยที่สุดไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ความคิดถึงจะไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่จะกลายเป็นความโหยหาที่ลึกและยากจะทดแทน
ข้อที่ สี่ คือการไม่ตอบสนองทางอารมณ์ต่อเขาอีกต่อไป และนี่คือการตัดวงจรที่ทำให้เขาเคยรู้สึกว่ามีอำนาจเหนือจิตใจคุณ เพราะมนุษย์จำนวนมากไม่ได้ผูกพันกับคนที่รักเขามากที่สุด แต่ผูกพันกับคนที่ตอบสนองต่อเขามากที่สุด
ทุกข้อความ ทุกสายตา ทุกอารมณ์ขึ้นลงที่คุณแสดงออก ล้วนเป็นหลักฐานให้สมองเขาเชื่อว่า เขายังมีผลต่อคุณ และตราบใดที่เขายังมีผลต่อคุณ เขาจะไม่รู้สึกสูญเสีย แต่เมื่อคุณหยุดตอบสนอง ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความน้อยใจ ความตัดพ้อ หรือแม้แต่ความอ่อนโยนแบบเดิม สมองเขาจะเริ่มสับสนทันที เพราะสิ่งที่เคยได้ผลกลับไม่ทำงานอีกต่อไป คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการแสดงอารมณ์คือความจริงใจ แต่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล อารมณ์ของคุณกลับกลายเป็นเชื้อเพลิง ให้เขารู้สึกสำคัญ ทุกครั้งที่คุณแสดงออกว่าเจ็บ แปลว่าเขายังมีพลัง ทุกครั้งที่คุณโกรธ แปลว่าเขายังมีผล และทุกครั้งที่คุณอธิบายด้วยอารมณ์ แปลว่าเขายังอยู่ในศูนย์กลางโลกของคุณ การหยุดตอบสนองทางอารมณ์จึงไม่ใช่การเย็นชา แต่คือการถอนพลังคืนกลับมาอยู่กับตัวเอง เมื่อคุณตอบด้วยความนิ่ง สุขุม หรือเลือกไม่ตอบในจังหวะที่เคยตอบ สมองเขาจะเริ่มรู้สึกถึงความไม่สมดุล เขาจะเริ่มสงสัยว่าคุณยังรู้สึกเหมือนเดิมหรือไม่ หรือคุณแค่ไม่แคร์แล้วจริงๆ และความไม่แน่ใจนี้เองจะเริ่มกัดกินใจเขามากกว่าคำด่าหรือคำตัดพ้อใด ๆ เพราะอารมณ์เชิงลบยังแปลว่าคุณแคร์ แต่ความนิ่งคือสัญญาณของการปล่อยมือ หลายคนกลัวว่าถ้าไม่แสดงอารมณ์ อีกฝ่ายจะไม่รู้ว่าเรารู้สึกอะไร แต่ความจริงคือ คนที่ใส่ใจจริง ๆ จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง แม้คุณไม่พูดอะไรเลย และคนที่ไม่ใส่ใจ ต่อให้คุณระเบิดอารมณ์เป็นร้อยครั้ง เขาก็จะมองข้ามอยู่ดี การไม่ตอบสนองทางอารมณ์ยังทำลายรูปแบบความสัมพันธ์เดิมที่เขาคุ้นเคย ถ้าเขาเคยชินกับการพูดบางอย่างแล้วคุณจะสะเทือนใจ ถ้าเขาเคยรู้ว่าพฤติกรรมบางอย่างจะทำให้คุณโกรธ หรือง้อเขาในที่สุด การที่คุณไม่ตอบสนองจะทำให้เขาสูญเสียแผนที่ทางอารมณ์ เขาจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร ไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน และสมองมนุษย์กลัวความไม่แน่นอนมากกว่าสิ่งใด เขาจะเริ่มทบทวนคำพูดและการกระทำของตัวเองย้อนหลัง เพื่อหาว่าตรงไหนที่ทำให้คุณเปลี่ยนไป และการทบทวนนี้เองจะทำให้คุณวนเวียนอยู่ในความคิดของเขาอย่างต่อเนื่อง การนิ่งของคุณยังส่งสัญญาณว่าคุณไม่ต้องการการยอมรับจากเขาอีกต่อไป และนี่คือการกระแทกอีโก้ในระดับลึก เพราะเมื่อคุณไม่ตอบสนอง แปลว่าคุณไม่รอคำอธิบาย ไม่รอคำง้อ และไม่รอการเปลี่ยนแปลงจากเขา คนเรามักคิดถึงคนที่ไม่ต้องการเรามากกว่าคนที่รอเราเสมอ เพราะการไม่ต้องการคือภาพสะท้อนว่าคุณอาจสูญเสียสถานะพิเศษนั้นไปแล้ว หลายคนสับสนระหว่างการนิ่งกับการเก็บกด แต่การนิ่งที่มีพลังไม่ได้มาจากการฝืน มันมาจากความเข้าใจว่า คุณไม่จำเป็นต้องตอบทุกอารมณ์ที่ถูกโยนมาให้คุณ เมื่อคุณหยุดรับลูกอารมณ์ ความสัมพันธ์จะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ในรูปแบบเดิมได้ และเมื่อรูปแบบเดิมพัง เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม และความไม่เหมือนเดิมคือจุดเริ่มต้นของความคิดถึงที่ลึกและไม่สบายใจ คุณจะกลายเป็นคนที่เขาอ่านไม่ออก จากคนที่เขาคาดเดาได้ง่าย และสมองมนุษย์จะหมกมุ่นกับสิ่งที่อ่านไม่ออกมากกว่าสิ่งที่คุ้นเคย การไม่ตอบสนองทางอารมณ์ ยังช่วยให้คุณหลุดจากวงจรการถูกกระตุ้นซ้ำๆ คุณจะไม่ต้องเสียพลังไปกับการพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องอธิบายความรู้สึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อคุณสงบนิ่ง คุณจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ชัดขึ้นว่า ใครกันแน่ที่เคยได้ประโยชน์จากอารมณ์ของคุณ และใครที่พร้อมจะอยู่กับคุณ แม้คุณไม่เล่นบทเดิมอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน เขาจะเริ่มรู้สึกว่าการเข้าถึงคุณต้องใช้ความพยายามมากขึ้น และเมื่อสิ่งใดต้องใช้ความพยายาม สิ่งนั้นจะถูกให้คุณค่าโดยอัตโนมัติ เขาอาจพยายามกระตุ้นอารมณ์คุณอีกครั้ง พูดในแบบเดิม ทำในแบบเดิม เพื่อดูว่าคุณยังตอบสนองหรือไม่ และถ้าคุณยังคงนิ่ง ความคิดถึงจะเริ่มเปลี่ยนเป็นความกังวล และความกังวลจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความกลัวว่าจะเสียคุณไปจริง ๆ เพราะสำหรับสมองมนุษย์ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการไม่มีอิทธิพลต่อคนที่เคยสำคัญ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการไม่ตอบสนองทางอารมณ์อย่างมั่นคงและมีสติ จึงทำให้เขาคิดถึงคุณหนักหนา กว่าการแสดงความรู้สึกใด ๆ ที่คุณเคยทำ
ข้อที่ ห้า คือการมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น และนี่คือสิ่งที่ทำให้ความคิดถึงของเขาเปลี่ยนจากอารมณ์ชั่วคราว กลายเป็นความเจ็บลึกที่ค้างอยู่ในใจยาวนานที่สุด เพราะไม่มีอะไรทำร้ายจิตใจมนุษย์ได้มากไปกว่าการเห็นใครบางคนมีความสุขได้ โดยไม่ต้องมีเราอยู่ในนั้น คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า การทำให้อีกฝ่ายคิดถึง ต้องทำให้เขาเห็นว่าเรายังเจ็บ ยังรอ ยังพัง แต่ความจริงแล้ว สมองมนุษย์ไม่ได้คิดถึงคนที่อ่อนแอที่สุด มันคิดถึงคนที่หลุดออกจากอำนาจของเขาอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น ดูมั่นคงขึ้น มีพลังมากขึ้น มีโลกของตัวเองที่ไม่หมุนรอบเขาอีกต่อไป โดยที่คุณไม่โพสต์ประชด ไม่อวด ไม่เหน็บ และไม่ส่งสัญญาณว่าอยากให้เขาเห็น นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่กระแทกใจเขาที่สุด เพราะมันไม่เปิดช่องให้เขาปลอบตัวเองว่าคุณแค่แกล้งเข้มแข็ง หรือคุณแค่พยายามเรียกร้องความสนใจ ชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงียบๆ คือหลักฐานที่สมองเขาไม่สามารถบิดเบือนได้ว่า คุณไม่ต้องการเขาอีกต่อไปในเชิงอารมณ์ คนเราทนเห็นคนที่ยังต้องการเราได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ต้องการเราเลย เพราะการไม่ต้องการคือการตัดบทบาทของเขาออกจากชีวิตคุณโดยสิ้นเชิง เมื่อคุณมีชีวิตที่เต็มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเอง การเติบโตทางความคิด การมีเป้าหมายใหม่ หรือการมีความสุขในแบบที่ไม่ต้องอธิบาย สมองเขาจะเริ่มตั้งคำถามว่า ที่ผ่านมาคุณเคยรอเขา เคยปรับตัวเพื่อเขา เคยยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ แต่วันนี้คุณกลับไม่ต้องทำสิ่งเหล่านั้นอีกแล้ว และคำถามที่เจ็บที่สุดจะเริ่มก่อตัวขึ้นว่า ถ้าเขาอยู่ได้ดีขนาดนี้โดยไม่มีเรา แสดงว่าเราอาจไม่สำคัญอย่างที่คิด ความคิดนี้กระแทกอัตตาและตัวตนของมนุษย์ในระดับลึก เพราะมันไม่ใช่แค่การคิดถึงคุณ แต่คือการตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองในชีวิตคุณ ชีวิตที่ดีขึ้นของคุณจะทำลายภาพเดิมที่เขาเคยมีว่า คุณคือคนที่ต้องการเขา ต้องพึ่งเขา หรือจะพังถ้าไม่มีเขา และเมื่อภาพนั้นพัง ความทรงจำในอดีตจะถูกขุดขึ้นมาทบทวนใหม่ทั้งหมด เขาจะเริ่มคิดถึงช่วงเวลาที่คุณพยายาม ช่วงเวลาที่คุณอดทน ช่วงเวลาที่คุณให้มากกว่าที่ควร และเมื่อเขาเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันที่คุณดูมั่นคงขึ้น โดยไม่ต้องมีเขา ความเสียดายจะเริ่มก่อตัวอย่างช้าๆ แต่หนักหน่วง คนเรามักคิดถึงสิ่งที่เขาเคยได้มาโดยไม่ต้องพยายามมากที่สุด เมื่อสิ่งนั้นไม่อยู่แล้ว และไม่สามารถเรียกกลับมาได้ง่าย ๆ การมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่พิสูจน์ยังทำให้คุณไม่ตกอยู่ในเกมเปรียบเทียบ คุณไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเอาชนะ และไม่ต้องการให้เขาเห็นว่าคุณเหนือกว่า เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ต้องการพยาน และเมื่อเขารับรู้ถึงความสุขนั้น ไม่ว่าจะผ่านคนอื่น ผ่านบรรยากาศ หรือผ่านพลังบางอย่างที่เปลี่ยนไป เขาจะรู้สึกได้ทันทีว่า คุณไม่ใช่คนเดิมที่เขาเคยเข้าถึงได้ง่าย ๆ อีกต่อไป และสมองมนุษย์จะคิดถึงสิ่งที่เข้าถึงไม่ได้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความคิดถึงในจุดนี้จะไม่ใช่แค่ความโหยหา แต่จะปนด้วยความรู้สึกผิด ความเสียดาย และความรู้สึกว่าเขาอาจตัดสินใจผิดพลาดในอดีต ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ยากจะเยียวยา เพราะมันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ง่าย ๆ ชีวิตที่ดีขึ้นของคุณยังเป็นการปิดประตูสุดท้ายที่เขาเคยใช้ปลอบใจตัวเองว่า คุณจะอยู่รอเสมอ เมื่อประตูนั้นปิดลงอย่างสงบ ไม่มีคำประกาศ ไม่มีคำอำลา สมองเขาจะเริ่มรับรู้ว่า คุณอาจไม่กลับมาในบทบาทเดิมอีกแล้ว และความคิดถึงจะเริ่มเปลี่ยนเป็นความกลัวว่าจะสูญเสียคุณไปตลอดกาล คนจำนวนมากคิดว่า การเปลี่ยนแปลงต้องยิ่งใหญ่ ต้องชัด ต้องให้เห็น แต่ในความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุด คือการเปลี่ยนที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะมันทำให้สมองอีกฝ่ายไม่สามารถหาข้อแก้ตัวให้ตัวเองได้ คุณไม่ได้พยายามพิสูจน์ว่าคุณดีขึ้น แต่คุณแค่ดีขึ้นจริง ๆ และนั่นคือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ความคิดถึงที่เกิดจากข้อสุดท้ายนี้จะไม่รุนแรงแบบฉับพลัน แต่มันจะค่อยๆ แทรกซึมอยู่ในชีวิตเขา ในวันที่เขาเหนื่อย ในวันที่เขาล้ม ในวันที่เขาหันกลับไปมองและพบว่า คนที่เคยเป็นที่พักใจ กลับเดินไปไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึง และสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่การที่คุณมีความสุข แต่คือความสุขนั้นไม่ต้องมีเขาเป็นส่วนหนึ่งอีกต่อไป และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไม การมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่พิสูจน์ให้เขาเห็น จึงเป็นการปิดฉากความสัมพันธ์อย่างสง่างาม และในขณะเดียวกันก็เป็นการทิ้งร่องรอยของความคิดถึงที่ลึกและยาวนานที่สุดไว้ในใจของเขา
ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่ทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณจนใจแทบแตกสลาย ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามมากพอ และไม่ใช่เพราะคุณอดทนได้มากแค่ไหน แต่มันคือการที่คุณกล้าหยุดอยู่ในจุดที่ทำให้ตัวเองสูญเสียตัวตน บทเรียนทั้งหมดไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณเอาไปใช้ควบคุมใคร แต่มีไว้เพื่อพาคุณกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างสง่างาม เมื่อคุณหายไปอย่างมีคุณค่า หยุดอธิบาย หยุดแบกรับอารมณ์แทนคนอื่น หยุดตอบสนองต่อสิ่งที่ทำร้ายใจ และเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องพิสูจน์ คุณไม่ได้แค่ทำให้เขาคิดถึง แต่คุณกำลังยกระดับชีวิตตัวเองขึ้นไปอีกขั้น และไม่ว่าเขาจะคิดถึงหรือไม่ จุดนี้คือจุดที่คุณไม่แพ้แล้ว ความคิดถึงของเขาไม่ใช่รางวัล แต่มันคือผลลัพธ์ของการที่คุณเลือกตัวเองอย่างแท้จริง บางคนจะคิดถึงคุณเพราะเขาเสียคุณไป บางคนจะคิดถึงคุณ เพราะเขาไม่อาจเข้าถึงคุณได้อีก และบางคนจะคิดถึงคุณ เพราะคุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่เขาไม่มีวันได้สัมผัสอีกครั้ง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณไม่ต้องกลับไปเป็นคนเดิมเพื่อใครอีกต่อไป ถ้าเขาเรียนรู้จากการสูญเสีย นั่นคือบทเรียนของเขา ถ้าคุณเรียนรู้จากความเจ็บปวด นั่นคือการเติบโตของคุณ และในวันที่คุณหันกลับไปมอง คุณจะไม่ถามว่าเขาจะคิดถึงเราหรือเปล่า แต่คุณจะถามตัวเองว่า เราภูมิใจในตัวเองแค่ไหนที่เลือกเดินออกมาจากจุดที่ไม่เห็นคุณค่าเรา และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของหัวใจคนหนึ่งคน